อีหลากินข้าวบ่ นี่นี่บ่สบายพี่น้องเอ้ย มากินข้าวครับผม สวัสดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มา
สวัสดีจ้า
มากินแกงไก่
ใส่วุ้นเส้น
อืม แจ่วตาหน่อยตำ มาแซ่บๆนำกันครับผมแกงไก่ใส่วุ้นเส้นเด้อนี่ ฝนตก
ฝนตกพี่น้อง อากาศครึมๆมืดๆเนี่ย
ฝนตกฝนลง อืม มามา โอ้นะ วุ้นเส้นเอายาวเนี่ยพี่น้อง ยาวมันแซ่บ แกงใส่เส้นร้อน วุ้นเส้นเส้นร้อนนี่แหละอันเดียวกันนั่นแหละ
เบาหน่อยเด้อ
อู้ยฮ้อนเด้อ
ลวกปาก
เฮ็ดมาใหม่ๆ อืม
ตอนแรกว่าสิใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ย เดี๋ยวเห็นเส้นพอดี
นี่นี่อาบน้ำบ่ได้ เช็ดตัวเอา ไข่ ที่ตัวลูก มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปเลี้ยงควาย บ่ได้ออกไปหาทีมงานเลี้ยงควายเด้อมื้อ พุ่นละ ตาหน่อยก็สิออกไปอยู่ เพราะว่าให้แพ้ว่า อยู่กับลูก ให้เนเน่ดีขึ้นก่อน อืม
ใจดี
แซ่บ อืมเจียว
ฮ้อน
คลุกข้าว กินข้าวเจ้านี่ จังคือ ส่วนมากก็จะแกงไปวัด เนาะ กับหน้าเกี่ยวเขาเด้อ หน้าเกี่ยวเขานาดำหน้า
แม่น
เที่ยว
หน้าเกี่ยวข้าวอะแกง
อืมตับผู้ใดเฮีย ตอนเที่ยงนี่เนี่ยกินข้าวอย่างไรเนี่ย ที่ตัวลูก อืม จะมาล่าเรื่องครับ
หมอว่าถ้าร่าเริงบ่เป็นหยัง ถ้าเด็กน้อยยังเล่นปกติบ่เป็นหยัง
อืม
แต่ถ้าอีกสองมื้อเพิ่นซึม ไปโรงพยาบาล
ไปหมอตรวจเออ เขาโรงพยาบาลเลย อันนี้ไปคลินิกนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ค่ะ
นี่ เอาเอา เล่นกวดน้ำนี่ น้ำแม่ เออ เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นสร้างมั้ย สร้าง
มีบ้านมีซองก่อน จังสิเขาที่เขาทางพี่น้อง ตอนนี้ตาจะมือตาจะเลิกซื่อๆ จางเซิงกับเตรียมพร้อมหมดแล้ว
อืม อ
รอแต่มือื
ม
มือใดก็แม่วันที่ยี่สิบเอ็ด
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤษภา
อืม
โอ้ยเดือนเดือนเมษาเพราะว่า
เดือนนี้ละ
อืมอืม เดือนเนี้ย
มันเล่นบ่ได้เด้ลูก
สิได้ยกเสาเอกเสาโท แม่นบ่แม่ยกบ้านเขาเอิ้นมาบ้านเฮาเอิ้นว่ายกบ้านเนาะพี่น้อง
เอาเสาลงหลุม
เสาลงหลุมงานแต่ง <laughs> อันนี้ยกเฮียนเขาจะว่ายกเฮียน เขาเสาลงหลุมเนี่ยมัน งานกินดอง เจ้าก็เบา
ก็เราบ่ถือบ่
อืม
บ่ถือปานใดก็บ่เอาเสาลงหลุมบ่
งานกินดองเขาเอิ้นเสาลงหลุม
แหน่ มากินจั่งซี้บ่ลูก หือ
ปะ เขาเจ้าเอิ้นว่า ประเพณีบ้านเฮา เขาเจ้าก็ว่า ยกยกเสา ยกเสาเอกเสาโท ขึ้นเฮียน บ่แม่นขึ้นเฮียนเนาะยกเฮียน เสาเอกเสาโทก็สิมี เพิ่นก็สิเฮ็ดพิธีให้ค้ำค้ำคูนคูนให้อยู่ดีมีแฮงเพิ่นก็เงินทองไหลมาเทมาเพิ่นก็สิมีไทร มีต้นคูนต้นอ้อยหมากพลู แล้วเพิ่นก็ขุดเสา แล้วก็ มีน้ำหงน้ำหอมพรมเสา ให้เจ้าของเฮียนน่ะเจ้าของบ้านไปพรม แล้วก็เอาเงิน เงินเหรียญเงินสตางค์เงินอีหยังน่ะ ลงในหลุมเสา ส่วนไส้ส่วนเอ่อ เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ แนวปั่นผ้าไหมพี่น้อง แนวปั่นผ้าไหมเขาเอิ้นอิหยัง อิหยัง หมุนหมุนผ้าไหม
เคียงซักผ้า
พอดีแล้วเอาเครื่องซักผ้าไปห้อย เอิ้นว่าฮัก อักอักเอออัก อืมก็สิมีพวกอัก เอ่อ ต้นอ้อยต้นคูน ไส้นี่เฮาก็เอาเงินใส่แหมพี่น้อง เขาเจ้าก็สิปลูกไว้นำเสาเอก อืม เดี๋ยวจังเบิ่งเดี๋ยวตาหน่อยทายมึงครับผม เป็นประเพณีสืบมาตั้งแต่สมัย โบราณโบราณเนาะ
พอแล้วมั้งลูก พี่แน่พอแล้วมั้ง เนาะลูกเนาะพอแล้วมั้ง
ต้องหามือหาเว้นดีๆเด้อพี่น้อง เดียนฮ้อน เดือนฮ้อนเขาเจ้าก็บ่ปลูกบ้านเด้อ มีเลิกงาม ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาถือ
เอาแล้วลูกไปไปแม่เก็บแล้วนะคะแม่เก็บแล้วค่ะ นะ ที่นี่ เรียนบ่ได้ลูกเรียนบ่ได้เรียนบ่ได้นะคะ
ค่อยเฮ็ดค่อยแปลงเอาพี่น้อง
เออจ้าจ้าแม่แม่ไปล้างมือก่อนลูกไป อืม
<laughs> ขออนุญาตบาดคำครับผม
อ่า มาลูกมาเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้
ยิ้มหัวเจ้า
ยัง ลูกก่อน
นี่เนี่ยก็สิเป็นคนทง เฮ้ยแซ่บ
กี่ก็สิออกไปยุทงยุทธา
อืม เลี้ยงไก่เลี้ยง เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด พอได้ให้ลูก ไว้ทอดไว้พัดนี่ละ พักหญ้าอะล่างอ่างหญ้า คอยปลูกคอยนั่นไปพี่น้องเพราะว่า
เป็นไม่ได้ลูก
ไฟฟ้า น้ำก็ครบ พี่น้องบางคนถามว่ามีไฟบ่ล่ะตาน้อยว่าน่ะมีอยู่ครับผม
เดี๋ยวแม่เอาน้ำหนูมาให้
กินไม่ได้ น้ำเย็น อืม ไฟฟ้าเอียงมาถึงเมิดครับผม สะดวกสบายเงียบดีพี่น้อง แปลว่า ยังว่าสิไปกางเต็นท์อยู่เด้อ ว่าถ่ายเฮี้ยนแล้ววะน่ะ
จ้าจ้าจ้าไปแม่เอาไป เอ เอฟ ไปไปไปลูกไป จ้าจ้าเอาเอาเอาบาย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 ป้าป้านะนะก่อนบายบายเออบายบาย โอ้ย
ไปนอนซะ อยากนอน มานอนเดี๋ยวเช้าพุ่น
ไหนไหนเอิญดู เอิญดู โอ้โห
อืมครับ ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ตาหน่อยเนาะ ยังผิดพลาดประการใดอันใดบ่ถูกใจก็ขออภัยไว้นำครับผม ถ้าได้ถูกใจก็กดไลค์ให้นำเด้อไปก่อนสวัสดีครับ
เออ อืม